สร้างคอนเทนต์ บรรยาย พูดด้วยเสียงตัวเอง บ่ได้เลียนแบบผู้ใดเด้อ พี่น้องมาถอนหอมจ้า หอมบ่ใหญ่ แม่ค้าสั่งก็ต้อง ต้องเสียเวลา ก็ต้องเสียเวลากับการทำงาน อันละใหญ่ก็ถูกใช้งานได้อยู่นะนี่นะ ดูต้นนี้ อันละใหญ่ก็ถูกใช้งานได้อยู่นะนี่นะ ดูต้นนี้ ว่าเป็นน้ำ ว่าเป็นน้ำแต่ก็พอใส่งานได้อยู่นี่หน่อยเนาะ หอมก็เป็นราคา ผักก็โตไม่ทันพ่อค้าแม่ค้าเลยผัก แม่ค้ามาสั่งว่าถอนเบิดเลยถอนเบิดเลย ทำงานเป็นน้ำ ถอนต้นหอมไปน้ำ ต้องเสียเวลา ก็ต้องเสียเวลากับการทำงาน จัดการให้ ถอนก่อนจ้าถอนก่อนชมชีพ ถอนหอมไปพร้อมๆกันไม่สวยเลย ทำความสะอาดก็สีขาวงามสวย ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามา เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย พี่น้องมาถอนหอมจ้า หอมบ่ใหญ่ แม่ค้าสั่งก็ต้อง ถอนเสร็จแล้วก็สิเอาไปทำความสะอาด ความสะอาดให้เขา ไปล้างให้สะอาดสะอาด เออเออเออมดแดงกัด มดแดงกัดขา ต้องเสียเวลา ก็ต้องเสียเวลากับการทำงาน ทำงานเป็นน้ำ ถอนต้นหอมไปน้ำ แต่ก็พอใส่งานได้อยู่นี่ไหนเนาะ หอมก็เป็นราคา ผักก็โตไม่ทันพ่อค้าแม่ค้าเลยผัก พี่น้องมาถอนหอมจ้า หอมบ่ใหญ่ แม่ค้าสั่งก็ต้องไปคอนเทนต์ไปน้ำ บรรยายไปน้ำ ถอนหอมไปน้ำ อันนี้ก็ถือว่าทำ ทำงานเด้อพี่น้อง จัดการให้ ถอนก่อนจ้าถอนก่อนชมชีพ ถอนหอมไปพร้อมๆกัน สงสัยจะถูกมดกัดแล้วต้องรีบก่อน ชมจิบจ้าขอให้เงียงปังปังจ้าบ๊ายบายสวยเลย ทำความสะอาดก็สีขาวงามสวย ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามา สงสัยจะถูกมดกัดแล้วต้องรีบก่อน เด้อ ดูพี่น้อง โปรดสังเกตจงพิจารณาต้นหอม คล้ายๆก็ถูก ถูกบังคับเอานี่ไหม มันมาทันละไงนี่แต่ว่าก็พอใส่ บรรยายไป เออเออเออมดแดงกัด มดแดงกัดขา สงสัยจะถูกมดกัดแล้วต้องรีบก่อน บรรยายไป คล้ายๆก็ถูก ถูกบังคับเอานี่ไหม มันมาทันละไงนี่แต่ว่าก็พอใส่ เนี่ยค่ะมาสั่งว่าถอนเบิดเลยถอนเบิดเลย เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง คล้ายๆก็ถูก ถูกบังคับเอานี่ไหม มันมาทันละไงนี่แต่ว่าก็พอใส่เออ ตัวจริงเสียงจริง รับรู้รับทราบเด้อคุณเอไอจ้า ทำเป็นกรรมเป็นกรรม ทำเป็นกรรมเป็นกรรมทรงพ่อค้าจ้า ดูนะดูนะอย่างชมจิบจ้าขอให้เงียงปังปังจ้าบ๊ายบายงานได้อยู่นี่ หอม หอมมา พี่น้องมาถอนหอมจ้า หอมบ่ใหญ่ แม่ค้าสั่งก็ต้องเออ ตัวจริงเสียงจริง รับรู้รับทราบเด้อคุณเอไอจ้า เออ ตัวจริงเสียงจริง รับรู้รับทราบเด้อคุณเอไอจ้า มาเด้อพี่น้องถอนหอมน้ำเมียงวนเด้อ ถอนหอมนะคะ ถอนให้หมดถอนให้หมด ไม่ต้องจ้งไว้มันสวยเลย มันทำความสะอาดก็สีขาวงามสวย ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามา สร้างคอนเทนต์ บรรยาย พูดด้วยเสียงตัวเอง บ่ได้เลียนแบบผู้ใดเด้อแม่งวนบ่ได้เอา คอนเทนต์ สร้างคอนเทนต์ บรรยาย พูดด้วยเสียงตัวเอง บ่ได้เลียนแบบผู้ใดเด้อ หอมยังไม่โตเลย แม่ค้าสั่งก็จัดการได้ ด้วย ถอนหอมไปด้วย ทำคลิปไปด้วย ไม่ต้องเสียเวลา ถอนให้หมดถอนให้หมด ไม่ต้องจ้งไว้ บรรยายไป เออเออเออมดแดงกัด มดแดงกัดขา หอมยังไม่โตเลย แม่ค้าสั่งก็จัดการได้ เออ ตัวจริงเสียงจริง รับรู้รับทราบเด้อคุณเอไอจ้า จัดการให้ ถอนก่อนจ้าถอนก่อนชมชีพ ถอนหอมไปพร้อมๆกัน ทำเป็นกรรมเป็นกรรม ทำเป็นกรรมเป็นกรรมทรงพ่อค้าจ้า ดูนะดูนะยัง สงสัยจะถูกมดกัดแล้วต้องรีบก่อน เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย เนี่ยค่ะมาสั่งว่าถอนเบิดเลย ถอนเบิดเลย ไม่สวยเลย ทำความสะอาดก็สีขาวงามสวย ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามา ถอนให้หมด ถอนให้หมด ไม่ต้องจ้งไว้อันละไงก็ถูกใส่งานได้อยู่นะ นี่นะ ดูต้นนี้